คั่วหมูมาสามวันแล้วค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดคั่วหมูอยู่ สามีเรียก คั่วหมูขมิ้น แต่แถวบ้านหนูอะค่ะ เขาเรียกว่าคั่วเนื้อคั่วปลาอ่ะเดี๋ยวนะ พอดีปิดฮูดก่อน ที่บ้านเรียกคั่วเนื้อคั่วปลาค่ะ แต่ว่าเป็นคั่วหมู ใช้หมูแทนไม่ใช่ใช้เนื้อ แต่สามีเรียกหมูขมิ้นก็เลยขอกินทุกวัน ที่จริงเขาทำเป็นเทศกาลค่ะ เทศกาลบุญข้าวสารอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เขามีทำคั่วเนื้อคั่วปลาของคนอีสานนะคะ เขาจะเอาเครื่องมาปั่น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 รวมกัน แล้วก็เอาหมูที่ตากแดดแล้วมาหั่นซอย ซอยเสร็จแล้วเขาก็เอามาตำตำตำแล้วก็เอามาคั่วให้แห้งอะค่ะ คั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆ คั่วเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าน้ำกะทิจะแห้ง แล้วก็บางทีก็ต้องใช้ไฟอ่อนให้ ให้หมูอ่ะมันแห้ง มันจะได้เก็บไว้ได้นาน เขาทำกินกันนะคะเป็นเดือน สามีนี่สองวันสามวันขอกินครั้งหนึ่ง ก็ต้องทำทุกวันนะคะแถวที่นี่ ที่นี่ไม่ค่อยได้กินนะคะ ก็เลยต้องทำบ่อย แต่ถ้าอยู่บ้านนี่ทำเยอะทีเดียวเลย ก็จะเก็บไว้กินเป็นคั่วเนื้อคั่วปลาเป็นกระปุกกระปุกอะค่ะ